การเริ่มต้นใช้งาน iCan เป็นเรื่องง่าย กล่อง iCan ประกอบด้วยคู่มือเริ่มต้นใช้งานฉบับย่อ ชุดเครื่องส่งสัญญาณ และชุดเซ็นเซอร์ ทั้งหมดนี้มีไว้สำหรับการใช้งานครั้งเดียว สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือดาวน์โหลดแอป iCan CGM จาก App Store หรือ Google Play เมื่อคุณดาวน์โหลดแอปเป็นครั้งแรก จะมีแนวทางที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ ข้อควรระวัง และฟังก์ชันที่สำคัญของแอป จากนั้นคุณจะต้องสร้างบัญชี iCan ด้วยที่อยู่อีเมลของคุณ หรือเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี iCan ที่คุณมีอยู่ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว แอปจะแนะนำวิดีโอ การฝึกอบรมให้คุณทีละขั้นตอน เพื่อให้คุณสามารถทำตามคำแนะนำเหล่านี้ เพื่อเริ่มต้นใช้งาน 15 วันกับ iCan ดึงชุดเครื่องส่งสัญญาณออกจากด้านล่างของชุดเซ็นเซอร์ ตรวจสอบรหัส SN 8 หลักแรกบน Sensor Pack และ Transmitter Pack เหมือนกัน สแกนรหัส QR ที่อยู่บนฉลาก Sensor Pack หรือป้อนรหัส SN แบบเต็มบน Sensor Pack โดยการพิมพ์ด้วยตนเอง แอปจะข้ามไปยังวิดีโอการฝึกอบรมถัดไปโดยอัตโนมัติ ก่อนที่จะเริ่ม ให้ทำความสะอาดมือให้แห้ง เลือกบริเวณที่ใส่หน้าท้องที่มีไขมันเพียงพอ หลีกเลี่ยงบริเวณใกล้ขอบเอว หรือมีรอยแผลเป็น ไฝ รอยแตกลาย และบริเวณที่ฉีดอินซูลิน ทำความสะอาดด้วยแผ่นแอลกอฮอล์แล้วปล่อยให้แห้ง ลอกฝาออกจากชุดเซ็นเซอร์จนสุด แล้วดึงหัวเซ็นเซอร์ออกมา วางชุดเครื่องส่งสัญญาณไว้บนพื้นผิวที่แข็งและเรียบ จัดเรียงเครื่องหมายสีน้ำเงินบนหัวเซ็นเซอร์ให้ตรงกับเครื่องหมายบนถาดตัวส่งสัญญาณ กดหัวเซ็นเซอร์ลงในถาดอย่างแน่นหนาจนกระทั่งได้ยินเสียง click เปลี่ยนรูปเกียร์สีน้ำเงินจากไอคอนล็อก เป็นไอคอนปลดล็อก จนกว่าคุณจะได้ยินเสียง click และไม่สามารถหมุนต่อไปได้ อย่ากดปุ่มกลางลงเมื่อปล่อยสวิตช์นิรภัยจนสุดแล้ว ค่อยๆ ยก applicator เซ็นเซอร์ติดขึ้น และอย่าสัมผัสแผ่นกาว วาง applicator เซ็นเซอร์ติดไว้เหนือไซต์ที่เลือกจนสุด กดปุ่มกลางให้แน่นจนกระทั่งได้ยินเสียง ค่อยๆ ดึงหัวแปรงออกจากบริเวณที่ติด ปรับแผ่นแปะให้เรียบและกดบนเซ็นเซอร์เป็นเวลาหลายวินาที เพื่อให้ติดแน่นกับผิวหนังของคุณ หลังจากใส่เซ็นเซอร์ของคุณแล้ว เครื่องส่งสัญญาณจะเชื่อมต่อกับแอป iCan CGM ของคุณโดยอัตโนมัติ คุณต้องกด Start Sensor เพื่อเข้าสู่การอุ่นเครื่องเซ็นเซอร์ 2 ชั่วโมง หลังจาก session อบอุ่นร่างกาย คุณจะเริ่มได้รับการอ่านและการแจ้งเตือน คุณสามารถปรับแต่งการแจ้งเตือนของคุณได้ภายใต้การตั้งค่าเมนู iCan i3 CGM ของคุณมีอายุใช้งาน 15 วัน หลังจาก 15 วัน เซสชัน CGM จะหยุดโดยอัตโนมัติ คุณควรถอดเซ็นเซอร์ออก ดึงขอบกาวขึ้น จากนั้นค่อยๆ ลอกออกจากผิวในครั้งเดียว ในแอป คุณสามารถ click เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่ เพื่อสแกนและเริ่ม CGM ใหม่ นอกจากนี้ คุณสามารถตรวจสอบรายงานประวัติของคุณ และแบ่งปันกับครอบครัวหรือทีมดูแลสุขภาพของคุณได้